นี่คือ สี่ พฤติกรรมที่ทำให้คุณกล้ามไม่ยอมโตสักทีครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง สี่ พฤติกรรมหลักๆครับ ที่ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศไม่ต้องทั้งประเทศละทั้งโลกเนี่ยนะครับผมที่กล้ามมันไม่ยอมโตสักทีเนี่ยนะครับมักจะทำกันครับ ซึ่ง สี่ พฤติกรรมนั้นนะครับผมเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับผมโดยมันจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในพฤติกรรมที่หนึ่งครับคือการใช้น้ำหนักเดิมๆแล้วก็โปรแกรมเดิมๆตลอดเวลาครับตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาของการฝึกของคนคนนั้นครับหลายๆคนครับผมก็คือเคยใช้น้ำหนักเดิมๆของตัวเองครับสมมติว่าเล่นท่า bicep curl ด้วยน้ำหนักห้ากิโลกรัมใช่ไหมครับก็เล่นมาตอนแรกเอ้ยเห็นผลลัพธ์ที่ดีว่ะมันก็โอเคว่ะแล้วก็โปรแกรมแรกที่เขาใช้ก็ทำให้เขาเห็นผลลัพธ์ที่ดีครับแต่พอทำไปทำมาครับกลายเป็นว่าการเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับไม่มีการพัฒนาขึ้นแล้วก็มางงครับแล้วก็มาสงสัยว่าเฮ้ยก็เดิมทีมันเคย work นี่หว่าเฮ้ยเดิมทีน้ำหนักใช้น้ำหนักนี้มันก็ work นี่หว่าใช้โปรแกรมนี้มันก็ effective นี่หว่าแล้วทำไมจู่ๆมันถึงไม่เห็นผลครับหลายๆคนครับก็คือยึดติดอยู่กับน้ำหนักเดิมนะครับความสำเร็จเดิมๆยึดติดกับตัวของโปรแกรมเดิมๆเพราะคิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้ครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับการใช้น้ำหนักเดิมแล้วก็การใช้โปรแกรมเดิมครับเป็นการที่ทำให้ตัวของคุณครับผมเจอกับจุดติดได้ง่ายมาก ร่างกายของเราจะอยู่ใน comfort zone ครับคืออยู่ในโซนสบายคือแบบเราคุ้นเคยอ่ะเรารู้สึกสบายใจกับการยกน้ำหนักเดิมๆเพราะว่าเราคิดว่าไอ้น้ำหนักเนี้ยคือตัวที่ช่วยให้เราสร้างกล้ามเนื้อไอ้คนที่ยกน้ำหนักคนอื่นเนี่ยนะครับคือเขาแข็งแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับบางทีคือเราไม่ยอมพัฒนาตัวเองขึ้นไปครับสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขคือการปรับน้ำหนักขยับน้ำหนักเนี่ยนะครับไม่ต้องกระโจนจากห้ากิโลเป็นสิบกิโลไม่ใช่ครับขึ้นมาเพียงแค่เลเวลเดียวก็ถือว่าคุณพัฒนาแล้วครับจากห้ากิโลเป็นหกกิโลจากหกกิโลเป็นเจ็ดกิโลนะครับแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆเดือนนะครับผมที่คุณฝึกครับแล้วคุณจะเจอว่าพอทำไปหนึ่งปีนะครับคือไม่ต้องถึงหนึ่งปีหรอกคือแค่หกเดือนเนี่ยนะครับคุณจะเจอว่าคุณแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อของคุณพัฒนามากขึ้นและคุณก็จะเจอว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราเนี่ยปรับน้ำหนักครับส่วนเรื่องของโปรแกรมครับแน่นอนว่าจะมีโปรแกรมที่มันเป็น basic ที่เราจะต้องยึดติดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายกในท่าเดิมๆนะครับอยู่เป็นระยะเวลานานในที่นี้คือเกิน สาม สี่ ห้า เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับผมคือคุณจะเจอว่าร่างกายของคุณเนี่ยนะครับมันมีความ efficiency คือมีความเก่งขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นการปรับโปรแกรมครับเป็นการที่ทำให้ร่างกายต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นการกระตุ้นระบบร่างกายระบบประสาทของกล้ามเนื้อของเราอีกครั้งนึงครับทำให้มันต้องไฟรับขึ้นมามันต้องแบบเหมือนต่อสู้มากขึ้นนะครับผมต้องใช้พลังงานมากขึ้นต้องใช้กล้ามเนื้อในรูปแบบใหม่มากขึ้นครับทำให้การพัฒนากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังคงใช้น้ำหนักเดิมๆหรือว่าใช้โปรแกรมเดิมๆผมบอกเลยว่ายังไงอ่ะก็โตยากครับมาในพฤติกรรมที่สองครับคือคุณใช้จำนวนวันในการฝึกน้อยเกินไปครับผมในที่นี้คือคุณฝึกเนี่ยนะครับอยู่ที่สองวันต่อสัปดาห์บางคนเนี่ยนะครับก็คือสามวันต่อสัปดาห์ครับคือผมเข้าใจนะครับบางทีเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกนะครับให้เราทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยตลอดสัปดาห์ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าวันนี้นะครับเป้าหมายของคุณคือการพัฒนากล้ามเนื้อพัฒนารูปร่างคุณแน่ใจแล้วว่าคุณอยากจะกล้ามใหญ่ขึ้นคุณแน่ใจแล้วว่าคุณอยากที่จะมีรูปร่างที่ดีขึ้นครับการแบ่งเวลาการจัดลำดับความสำคัญการปรับตารางเวลาของคุณครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับการออกกำลังกายสองวันต่อสัปดาห์ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมันดีต่อกล้ามเนื้อของคุณมันดีต่อระบบเผาผลาญพื้นฐานของคุณมันดีต่อฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานของร่างกายของคุณและมันดีต่อสุขภาพของคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่ถ้าเกิดวันนี้เราพูดถึงเรื่องของ cosmetic ความสวยงามนะครับผมที่คุณจะแบบเหมือนดูโดดเด่นขึ้นนะครับผมดูดีมากขึ้นครับคุณต้องใช้ความถี่มากกว่านั้นนะครับผมบางคนเนี่ยฝึกสามวันต่อสัปดาห์แล้วก็คือมันก็คือมาตรฐานต้องบอกงี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะผมพัฒนาตัวของ frequency หรือว่าความถี่ในการฝึกของเราเพิ่มขึ้นจากสามวันเป็นสี่วันต่อสัปดาห์ล่ะนะครับสมมุติเดิมทีครับผมในสี่สัปดาห์เนี่ยนะครับในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับเราฝึกสามวันต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับในหนึ่งเดือนคุณจะฝึกทั้งหมดสิบสองครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเราเพิ่มวันขึ้นไปครับผมจากสามวันต่อสัปดาห์เป็นสี่วันต่อสัปดาห์ครับคือสี่ สี่ สิบหกเนี่ยนะครับจำนวนของการฝึกของคุณเนี่ยนะครับในหนึ่งเดือนจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจากสิบสองเป็นสิบหกครั้งและถ้าเกิดว่าคุณฝึกห้าวันต่อสัปดาห์นะครับผมจากเดิมทีเนี่ยหนึ่งเดือนคุณฝึกสิบสองครั้งต่อสัปดาห์มันจะกลายเป็นยี่สิบครั้งและลองนึกถึงในระยะเวลาหกเดือนนะครับหนึ่งปีสิครับคนที่ฝึกสามวันต่อสัปดาห์เมื่อเทียบกับคนที่ฝึกห้าวันต่อสัปดาห์กินระยะเวลาหนึ่งปีนะครับผมการเติบโตขึ้นของกล้ามเนื้อความถี่ในการฝึกแล้วก็การพัฒนาของเขาจะต่างกันแบบลิบลับนะผมคือเทียบกันไม่ติดครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้นะผมคุณเจอว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันโตช้ามากหรือแทบจะไม่โตเลยครับจากการที่คุณเนี่ยออกกำลังกายอย่างเข้มข้นดุเดือดสุดๆนะผมสองวันหรือสามวันต่อสัปดาห์ครับแล้วเจอว่าแบบเอ้ยมันก็โตแต่มันโตช้าเมื่อเทียบกับคนอื่นที่อยู่ในยิมหรือว่าน้องๆคนอื่นๆหรือว่าคนอื่นที่แบบเริ่มพร้อมเราแต่เขาเล่นบ่อยกว่าเขากลับพัฒนาได้ดีกว่าครับผมครับมันเป็นเพราะว่า frequency นั่นก็คือความถี่ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อของเขานั่นเองครับผมนะครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณออกกำลังกายเพียงแค่สองถึงสามวันต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับแค่เพิ่มวันแค่แบ่งเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวันนะผมแค่นี้คุณก็ชนะแล้วครับเป็นการเพิ่ม frequency แล้วก็ปรับโปรแกรมให้มันเหมาะสมกับการฝึกสี่วันสัปดาห์ครับผม คือทุกคนนะผมมีงานมีลำดับความสำคัญมีสิ่งที่จะต้องดูแลครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะพัฒนารูปร่างของตัวเองครับผมการจัดเวลามายิมหรือว่าจัดเวลาในการออกกำลังกายที่บ้านของคุณเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ก็ควรนำมาพิจารณาเพิ่มเติมให้คุณเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับมาในพฤติกรรมที่สามครับอันนี้คือจะเป็นตรงข้ามกับตัวของพฤติกรรมของข้อที่สองเลยครับคือฝึกหนักกินน้อยและไม่มีวันพักเลยครับคือฝึกเจ็ดวันต่อสัปดาห์และฝึกหนักมากฝึกอย่างเข้มข้นแล้วก็กินน้อยครับผมเพราะว่าต้องการที่จะพัฒนารูปร่างคือแบบไปเก็บข้อมูลมาเยอะมากนะครับว่าแบบเฮ้ยมันต้องฝึกหนักเว้ยมันต้อง train to failure มันต้องทำให้เต็มที่ต้องมี frequency เยอะๆคือแบบต้องฝึกให้บ่อยและถี่มากที่สุดก็เลยฝึกแม่งเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยไม่มีวันพักแถมไม่พักไม่ผ่อนนะผมก็คือไม่หลับไม่นอนนะครับกลายเป็นว่าร่างกายครับผมมีความเครียดมากเกินไปมีระดับของฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยคือตัวของคอร์ติซอลเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากเกินไปมีระดับของการอักเสบในกล้ามเนื้อมากเกินไปครับผมนะครับมีความเครียดสูงเกินไปครับมันก็เป็นสาเหตุนะครับทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันไม่ยอมพัฒนาเช่นกันครับคนกลุ่มนี้นะครับผมคือก็จะงงนะครับก็จะงงว่าแบบเฮ้ยกูก็เล่นเจ็ดวันต่อสัปดาห์แล้วกูก็เล่นหนักด้วยแล้วกูก็กินน้อยด้วยแต่ทำไมอีกคนนึงที่มันเล่นแบบ สี่ห้า วันต่อสัปดาห์มันเล่นน้อยกว่ากูนะเว้ยแต่ว่าทำไมมันพัฒนาดีกว่ากูกล้ามมันสวยกว่ามันดูดีกว่ามันไม่โทรมด้วยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าคนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มคนที่แบบฝึกหนักสู้สุดๆนะครับผมเจ็ดวันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็กินน้อยแล้วก็แบบไม่มีวันพักเลยเนี่ยนะครับคือมักจะมีอาการโทรมนะครับและมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆครับผมนะครับซึ่งกลายเป็นว่ามันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในเรื่องของการพัฒนาขนาดของกล้ามเนื้อหรือว่าการพัฒนารูปร่างของเขานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าแบบโหมาสุดโต่งขนาดนี้ครับให้ถอย ถอยมาก่อนนิดนึงพักเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยขอหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็กินพลังงานแล้วก็โปรตีนแล้วก็แคลอรี่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับความเข้มข้นของการออกกำลังกายของคุณครับผมคำนวณมาดีๆนะครับผมแบ่งสัดส่วนสารอาหารมากินโปรตีน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินแป้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเป็นไขมันดีครับนั่นแหละจะเป็นสัดส่วนของสารอาหารที่เหมาะสมสำหรับคนที่ฝึกหนักต้องบอกว่าอย่างนี้ครับผมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณต้องการที่จะพัฒนาให้เร็วใช่ไหมครับให้คุณดูแลเรื่องของสารอาหารด้วยแล้วก็สนใจวันที่คุณจะต้องพักด้วยครับเพราะว่ากล้ามเนื้อโตขึ้นตอนที่คุณพักตอนที่คุณนอนนะครับวันที่เราพักครับผมนะเป็นวันที่ร่างกายมีโอกาสได้ฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่เพื่อคุณสามารถที่จะฝึกได้หนักมากขึ้นในสัปดาห์ถัดไปไงครับดังนั้นครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาสุดขีดแบบนี้แล้วนั่นคือเรื่องที่ดีครับ mindset ของคุณเนี่ยมันได้แล้วแต่ว่าให้คุณทำอย่างฉลาดและวางแผนเป็นอย่างดีครับในเรื่องของการกินในเรื่องของการซ้อมในเรื่องของการพักผ่อนของคุณครับแล้วคุณจะเจอว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นได้แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวและมาในพฤติกรรมที่สี่ครับเป็นพฤติกรรมที่ ต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมใหม่ของคนยุคใหม่นะครับคือรู้เยอะศึกษาเยอะอ่านมาเยอะดูมาเยอะแต่ไม่ทำครับผมอันนี้คือไม่ได้มีแค่วงการของการสร้างกล้ามนะครับแต่มันมีอยู่ในทุกวงการนะครับแล้วก็เอามาแบบเหมือนพูดมาคุยนะครับเอามากางในสนามนะครับแต่ว่าถามว่าตัวจริงอ่ะตัวเองเนี่ยทำไหมก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ซ้อมอย่างที่เขาก็ไม่ได้ซ้อมอย่างที่เขาซ้อมนะผมคือมามาไปไปมามาหายหายครับกลายเป็นว่าคือรู้เยอะแต่ว่าไม่ทำก็คือไม่ได้เก่งครับแต่ว่าคนกลุ่มนี้ครับผมต้องบอกงี้ว่าพอรู้เยอะอ่านมาเยอะนะครับฟังมาเยอะปุ๊บนะครับผมก็จะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยทำได้นะครับคือคนที่ศึกษาการวิดพื้นมาเป็นอย่างดีรู้วิทยาศาสตร์ของการวิดพื้นว่ามันกระตุ้นกล้ามเนื้ออะไรบ้างมันทำให้กล้ามเนื้อชิ้นไหนทำงานบ้างมันต้องใช้จำนวนเท่าไหร่มันจะต้องแบบทำอะไรจังหวะเป็นยังไงคือรู้ลึกมากเกี่ยวกับเรื่องของการวิดพื้นแต่ไม่เคยวิดพื้นมาก่อนเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแล้ววิดพื้นเป็นประจำครับผมบอกให้ว่าผลลัพธ์ของการพัฒนาของสองคนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนครับดังนั้นถ้าวันนี้คุณดูเยอะคุณศึกษาเยอะคุณอ่านเยอะคุณเห็นอะไรมาเยอะแล้วครับเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียวแล้วก็คิดว่าคือตัวเองคือแบบสำเร็จแล้วยังนะครับคุณยังไม่สำเร็จครับคุณต้องลงมือทำด้วยคุณต้องมาลองผิดลองถูกด้วยคุณต้องมา test ด้วยว่าสิ่งที่คุณรู้มามัน work จริงไหมสิ่งที่คุณอ่านมามันสามารถใช้งานได้กับตัวคุณไหมอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะครับผมคือความรู้อ่ะมันสำคัญมากๆแน่นอนครับแต่มันต้องควบรวมเข้ากับการปฏิบัติด้วยครับเพราะถ้าเกิดว่ารู้อย่างเดียวใช่ไหมครับก็กลายเป็นว่าเราหัวหมอใช่ไหมครับแต่ถ้าปฏิบัติอย่างเดียวเราก็กลายเป็นมนุษย์ถ้ำดังนั้นถ้าทั้งสองอย่างนี้นะครับผมมาตีคู่กันครับคุณจะเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นแบบเต็มๆเพราะว่าความรู้ก็มีนะครับแล้วก็ปฏิบัติได้เก่งด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นนะครับผมนะครับถ้าศึกษาดีแล้วนะครับผมปฏิบัติทำด้วยนะครับผมในความถี่ที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะกับตัวคุณแล้วคุณก็จะเจอว่าความรู้คุณเนี่ยนะครับมันเป็นตัวช่วย support ให้คุณเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาได้เร็วมากในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้อ่านอย่างเดียวดูอย่างเดียวดูแต่โค้ชปูแน่นอย่างเดียวแต่ไม่ทำเลยแล้วก็เอาไปด่าคนนู้นคนนี้หรือว่าเอาไปแบบเหมือนไปขิงข่าคนนู้นคนนี้ครับผมบอกเลยว่าก็ไม่ได้ช่วยทำให้กล้ามเนื้อของคุณมันโตขึ้นได้นะครับผมดังนั้นนะครับถ้ารู้แบบนี้แล้วนะครับลงมือทำด้วยแล้วคุณก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการออกกำลังกายของคุณนั่นเองครับและนี่คือสี่พฤติกรรมหลักครับที่ผมบอกเลยว่ามันมีอยู่จริงนะผมที่เราไปเห็นไม่เจอได้เนี่ยในแทบจะเรียกว่าทุกๆที่แล้วผมดังนั้นครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วมีรูปแบบของการออกกำลังกายในลักษณะนี้แล้วผมครับให้ลองปรับดูนะผมตามที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วคุณจะเจอว่าคุณสามารถทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีขีดจำกัดเลยทีเดียวครับผมนะครับบอกหมดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่ากดติดตามสักหน่อยเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจสำหรับโค้ชปูแน่นมากๆเลยครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับเดี๋ยวชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ